สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง LS papamama เรานะคะ เราจะมารีวิวร้านซูชิและก็มีปิ้งย่างด้วยนะคะ ก็คือร้านนี่ค่ะ เทนโจซูชิแอนด์ยากินิกุพรีเมียมบุฟเฟ่ค่ะ มีสามเซตราคานะคะ นี่ค่ะ เซตราคาก็จะมีตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า แบบแพลทินัมก็ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บวกบวก แล้วก็เซตพรีเมียมก็จะมี สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บวกบวกค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปเลือกเมนูข้างในกัน ว่าเราจะสั่งแบบไหนนะคะ LS papamama มาแล้วค่ะ เมนูที่เราสั่งค่ะ อันนี้เป็นเนื้อสันคอออสเตรเลียค่ะ มันน้อย ชูชา เนื้อปลาแซลมอนค่ะ ไซส์จิ๋ว ปลาหมึกค่ะ เบคอนพันเห็ดเข็มทองค่ะ และอารมณ์ก่อนที่ขาดไม่ได้เลยของโปรด เห็ดออรินจิค่ะ ใส่ไปก่อนสอง ยำสาหร่ายค่ะ และก็กิมจิค่ะ โอเค ระหว่างที่รอปิ้งย่างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิม เมนูนี้มาแล้ว ซาชิมิแซลมอน แล้วก็ซาชิมิไข่หวานค่ะ นี่เลย เดี๋ยวลองชิมรสชาติดูว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ อุ้ย นี่ค่ะ อร่อยไม่ผิดคาด ละมุนลิ้นเลยค่ะ นี่ค่ะเมนูอีกอันก็คือยำแซลมอนนะคะ จานเป็นเปลือกหอยอะค่ะ แซ่บดี ไม่เผ็ด แล้วก็รสชาติกลางๆอะ ไม่ได้เผ็ด ไม่ได้เปรี้ยวเกินไปอะ โอเค เดี๋ยวเราจะชิมนี่นะคะ อันนี้ค่ะ ซูชิแซลมอน แล้วก็มีซูชิปูอัด แล้วก็ซูชิไข่กุ้งค่ะ ซูชิแซลมอน อืม อร่อย เนื้อแซลมอนนุ่มเลย สุดยอด ซูชิไข่กุ้งนะคะ เนื้อสันนอกออสเตรเลียสุกแล้วนะคะ เรามาลุยกันเลย เนื้อมันเหนียวไปหน่อย เหมือนมันไม่ค่อยมีมันนะคะ มันก็เลยออกเหนียวเหนียว แต่หอมดี เดี๋ยวเราจะมากินแซลมอนกันนะคะ เนื้อแซลมอนย่างค่ะ อืม อืม อันนี้อร่อย ย่างกำลังฉ่ำๆเลยค่ะ ไม่แห้งเกินไป อร่อย อร่อย นี่แซลมอนย่างไฟนะคะ เอาชิมชิ้นนี้ อืมอร่อย แซลมอนย่างไฟอร่อยมาก เนื้อแซลมอนละลายเลยอ่ะ คือนุ่มอร่อยอ่ะ สุดยอดเยี่ยม นี่ค่ะ เมนูอีกอันที่เราสั่งนะคะ ซูชิฟิวชั่นแซลมอน bamboo roll ค่ะ มาเป็นไม้ไผ่เลยค่ะ ต้นไผ่ แต่ชิมนะคะ โอ้โห มาเป็นแบบเหมือนข้าวปรุงรสด้วยอ่ะ อืม ชอบแบบธรรมดามากกว่า อันนี้ข้าวมันปรุงรสด้วยค่ะ เฉยๆ วันนี้เราทานกันอิ่มแล้วนะคะ เมนูนะคะ เมนูที่โดนใจของเราก็คือเมนูนี้เลยค่ะ แซลมอนย่างไฟค่ะ จัดว่าแจ่มค่ะ <laughs> เยี่ยม และมีน้ำ ชานมไข่มุกค่ะ ชานมก็หวานไม่ค่อยมากนะคะ ไข่มุกอร่อยดี หนึบหนึบดีค่ะ โอเคเลย อืม พวกเราช่อง แอล เอส ป๊าป๊าหมาหมาขอฝากทุกคนด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรา ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ทำคลิปแต่ต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็ ถ้าใครอยากให้ไปรีวิวที่ไหนก็แนะนำคอมเมนต์มาได้นะคะ ถ้าพวกเราไปได้ก็จะไปค่ะ ฝากทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย